สวัสดีครับเอกกี้ซียู อ้าว ไปทางใดแล้วนะ จะมาขนกะ อ้าว บ่ได้ลงน้ำสงสัยยาวไปนู่นเลย นู่นโอ้สงสัยไปนานู่นเลย นะครับ นู่นละมั้งฮะนู่นนู่นนู่นเออใช่ ตอนแรกนึกว่าจะมาแช่ไว้นี่ก่อน กลายไปนู่นแล้วครับสองเท่าพ่อกับแม่เนาะ <laughs> ขึ้นไปอันนี้กามาแกกามาพี่น้องขนกามา ปุ๋ยเขาก็ไปรับกัปตัน ผมก็ทำภารกิจข้างในอยู่นะครับ FC โน่นมาแล้วพอดีมาเลย FC มาแววมาแวว สวัสดีครับโอ้โหเลิกเรียนนี่หน้าบานเลยนะ ตอนไปนี่หน้ายังกับ พอตอนมานี่ แม่พ่อครู สุดยอดเลยเวลาเลิกเรียน <laughs> โอ้ มาฮอดกันแล้วเด้อ FC ทุกท่าน โอ้ ยังจะอื่นอีกยังจะอื่นอีก ยังจะอื่นอีก
ไม่บังคับอ่ะ หนังคนละม้วน
เอาขาเลิกเรียนเหรอเนี่ยเมื่อเช้าใครไม่รู้หน้าบูดบูดเมื่อเช้า ใช่คนเดียวกันไหม ใช่คนนี้ไหม
<laughs> มาบังคับอ่ะ
โอ้ยจะบังคับบังแคบ ไป หิวไหมนะ หิวปะ
เห็นไหม
หิวปะ
ถอดเสื้อกันถอดเสื้อกัน
ไปเซ็นเอกสารให้ลูกหรือเปล่า
ลุงผู้ใหญ่ไม่อยู่
โอ้ เดี๋ยวมืดๆค่อยไปทางนั้น ต้องให้เพื่อนได้เซ็น ไม่งั้นเอกสารมันจะไม่ครบถ้วน โอเค เอาถ้างั้นก็ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้ว
ไปไหนล่ะไปหาแอบชิงชงแล้วบ่
ไหน มันเดินไปข้างหลังนู่น
เออแอบเหนียว
เอาเดี๋ยวอย่าถ่ายลูกเขา
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ลูกไปเยี่ยวฉี่เยี่ยวฉี่เยี่ยวฉี่
มานี่เร็ว มา ฮะ
หิวหิว
เหี่ยวแล้ว
เอาหิวก็หากิน
เอา มามามา ฮะ
มา bye bye FC ก่อนสวัสดีครับ FC ก่อน
อันนี้ละเราแต่งตัวหล่อแค่ไหนละ
ไหนถอดชุดนักเรียนดีกว่ามั้งพี่เปื้อนอ่ะ พ่อว่านะ โอ้ยเถ่าแล้วยังจะ รักแม่อะไรขนาดนั้น โอ้ย ไปหาอะไรกินเธอพาลูกไปหาอะไรกินทางนั้น เออ อยากกินกระเตว โอ้ยชอบแต่กินกระเตวด้วยนะ วันนี้ยังไม่มีกระเตวเลยร้านกระเตวแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ปิดเดี๋ยววันนี้
กินอย่างอื่นไปก่อนลูกพี่
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิไปดูที่ร้านปะ
กินอะไรดี มาถอดชุด
ถอดชุดก่อน
เสื้อขาวมาซักออกยากมันโดนที่ดินแดงอ่ะ
ใช่เดี๋ยวตัวเองก็ทำเป็นเละคอยดูดิเล่นกันเละเทะเลย
ถังเรียกหาละ
เหรอ เงาเนาะหมาเจ้าเนาะ ขาเจ้าไม่ได้เนาะ
ทางดูนะดูนะ ทางทาง ทาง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 แม่อยู่นี่ เดี๋ยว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 
นู่น <laughs> วนแล้วโอ้
แม่อยู่นี่ โอ้ยหวนหาโหยหวน
ร้องหา
โหยหวนโลหา
โอ้เพิ่งหายไข้นะไอ้เจ้าตัวนี้แหละ FC เจ้าถังนี่แหละที่วันนั้น เมา
นี่แหละ
ไม่รู้ว่าโดนยาหรือว่ากินคางคกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ
นี่ นี่แหละเนี่ย
เราก็ตอกไข่ใส่2รอบเนาะ แล้วก็น้ำยาจางจืดตามที่
ใช่
FC แนะนำไข่ก็ตามที่
ใช่
FC แนะนำตอกเข้าปากเลย FC
ใส่เข้าไปแล้วมันก็ออกคืนนะ
เช้ากับเย็น แล้วเขาก็อาเจียนออกมานะ คล้ายๆแบบล้างพิษนะ
ใช่
ใส่ไข่เข้าไปรอบเช้า ยังไม่เท่าไหร่พอรอบเย็นปุ๊บ เห็นซึมๆจัดอีกลูกหนึ่งอีกฟองหนึ่ง
จัดอีกลูกนึงฟองใส่แล้วก็กรอกตามด้วยน้ำว่าจางจืดอ่ะ
เออ ใช่
กรอกเข้าไปอีก
พอเช้าวันต่อมาเริ่มแล้วเริ่มกินอะไรได้แล้ว
เริ่ม
ก็ถือว่า รอดเนาะรอดเนาะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ปลอดภัยหายห่วงนะ FC ตอนนี้ก็เริ่มระมัดระวังแล้วแหละเนาะ โชคดีแล้วแหละที่ไม่ได้เป็นอะไรเอาโอเคฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไปทำงานต่อบ๊ายบาย สวัสดีครับ